สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็ มากันที่หมายเดิมนะครับ ที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ เนื่องจากกระแสตอบรับดีนะครับ ไม่ใช่กระแสคนดูนะครับ กระแสตอบรับที่บ้านครับดีครับ ได้ปลา ได้ปลาสลิดไปเยอะนะครับ ก็เลยมาซ้ำหมายเดิมนะครับ ก็ เดี๋ยววันนี้เราจะมากัก บริเวณที่เลยจากเดิมมานะครับนี่ แต่ว่ามากักบริเวณนี้ ถัดขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะกักตรงหัวนี้แล้วก็ไป ตรงนู้นนะครับนี่นี่ ตรงที่น้ำขาดตรงนี้นะฮะ เออน้ำมันก็ใส่นี่ว่าตรงตี้นะ เออพอพอลื้อแล้วนะ ลูกปลาเยอะเลย
เนี่ยพี่ลูกปลาเพียบเลยนะ
ไปครับเดี๋ยวเราไปช่วยเขาลื้อก่อนนะครับ จับปลามือเปล่าครับ
นี่ในรถใช่ไหม แซมแซมดูที่ปลาอันนี้ล่อเล็กมันแข็งๆเลย
ครับ
อันนี้เล็กแข็งๆมันจะมาช้อน
นี่เราเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราจะ หว่านแหกันนะครับ
เอาละครับจะบานไม่บานครับเพื่อนๆ
โอ้ย เฮ้ยขึ้นมาครับ ตอนนี้ยังไม่มีใครได้ปลาช่อนนะครับ ต้องลุ้นกันว่าใครจะได้ตัวแรก
ยัดไปหน่อยเลย ยอมยอม เยอะขนาดนี้เลยยะ นี่นะครับ
นี่นี่
สวย
ปลาสลิดครับเป้าหมายของเราวันนี้ ดูครับติดอยู่ในแห่กระทุ้งกันสวยเลย ยังครับตอนนี้ยังไม่มีใครได้ปลาช่อนนะครับ
แล้วบอกไม่อยู่โถ่เอ้ย นี่คืออะไรวะ โอ้เรานี่
วันแห่เป็นรูปสามเหลี่ยมได้ด้วยเหรอ โดนไหมพี่ดอม
ไม่โดนเลย
ยังไม่โดนครับตอนนี้ยังไม่เห็นหน้านะครับปลาช่อน
กูเนี่ยเหยียบเต็มเต็มแล้ว
โอ้มาแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดอมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยมาแล้วครับ ไหนเดี๋ยวเคดูหน่อย โอ้ยมาอีกแล้วปลากระสงครับ ไหนเคเคหยิบปลาขึ้นมาดูหน่อย
ไม่ใช่
นี่ครับ
แต่กัดเบ็ดดีพ่ายเลย
ปลากระสงครับ อันนี้ยังถือว่าไม่ใช่ปลาเกมนะพี่ <laughs> อันนี้ไม่ไม่นับนะครับไม่ใช่ปลาช่อนนะครับ
มึงดึงต่อไหม
ยังไม่มีผลงานนะครับวันนี้คนนี้ คนอื่นเขาได้กันแล้วนะครับ <laughs> นี่ครับเพื่อนๆปลาสลิด
โอ้เอาออกก่อนตัวนี้ โอ้เป็นสิบเหมือนกันเว้ย
โอ้ เดี๋ยวนี้ได้ปลาสลิด สิบตัว แล้วก็ปลาอะไรนะพี่ปลากระส่งเหรอ ปลากระส่งอีกตัวนึงนะครับ ถือว่าตอนนี้ขึ้นนำอยู่นะครับ <laughs> ขึ้นนำเป็นเจ้าฝูง
ในน้ำไม่ จำไม่ไหว
นี่ครับ อืม มีลายด้วยมีจุดด้วยนะ ปลากระส่งนะครับ หน้าหน้ามันจะเล็กกว่าครับเล็กกว่าปลาช่อน นะมีจุด จุดจุด
เก็บก่อน
เป็นไงลูกตีโดนไหม ปลาอะไร อ๋อ เวียกลูกตีได้แล้วตัวแรก อ้าว <laughs> หลุดมือไปแล้ว ถือว่าเป็นปลาเกมนะครับปลาช่อน <laughs> ออกแรงออกแรงนี่มาแล้วครับโอ้มีไฟด้วยเวียก นี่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  โอเค เดี๋ยวพี่ให้ตี โอ้ยพุ่งพุ่ง
ลึกกี่ผาย
ใน ในในลูกตี้วางวางหน่อยดูหน่อย โอ้ยมีไซส์ครับปลาช่อนปลาเกมครับถือว่าเป็นปลาเกม ตัวนี้ไซส์ประมาณ ครึ่งโลได้ครับ นี่ครับ ลูกตีได้เป็นหนึ่งแต้มนะครับ <laughs> นี่ฮะดูครับเพื่อนๆไม่มีเลยสักตัวนะครับเนี่ย ว่านแห่ได้กี่ตัวตัวเดียว งมได้ห้าตัว ไปแล้วครับดำไปแล้วครับนี่พี่เอก อยู่ไหมลูกตี นี่ปลาช่อน โดนโดนปลาช่อนอีกแล้วครับ
ไม่เจอ
อ๋อนี่นี่ นี่ครับ ช่อนช่อนวัยรุ่นครับ โดนไหม โดนไหม
โอ้โห
<laughs>
กลิด
ปลาหมอ มาแล้วครับโอ้ โอ้ไว้ก่อนครับยังไม่เห็นนะครับ โอ้ โหไหนไหนดูหน้าเต็มๆหน่อยพี่ โอ้ยมาแล้วครับหนึ่งแต้มครับ
มาแล้วครับปลาเกมครับปลาเกม
ดี ปลาเกมครับผมเนี่ย
ตัวที่โน่ก็ไม่ก็ใสไม่ต่ำกว่านี้หรอก
โอ้ตัว เฮ้ยพี่นี่ไซส์โหลนี่วะเนี่ย นี่ครับเพื่อนๆ เกือบเท่านักแข้งเลยครับตัวนี้ วนตับเลยพี่ โอ้โห โหดูครับเพื่อนๆสวยมากตัวนี้ โอ้โห เทียบกับอะไรดีวะ เนี่ยขวดน้ำ ดูครับเทียบกับขวดน้ำนะครับ นี่ไซส์เป็นโลนะครับเนี่ยอ้วนตับเลยดูพุง ดูครับพุงพุงพุ้ยเลยตัวนี้อ้วนจัดเลย เนี่ยปลาช่อนคลองธรรมชาตินะครับเนี่ย ว้า เอาเรื่องนี่ว่าพี่ <laughs> มาครับโอ้โหสองตัวครับเดี๋ยว เขาวินไปแล้วครับ <laughs> ปลาสลิด โอ้ มาครับปลากระทิงใหญ่ครับผมเดี๋ยวพาไปดูครับ นี่ฮะ นี่ นี่ครับ โอ้โห โอ้ย
มัน
ใสด้วย โอ้โห โอ้กระทิงครับ อืมพี่วันนี้ให้เคชนะไปเลยนะ โอ้ถือว่ายิ่งกว่าปลาเกมอีกครับตัวนี้
แต่ลูกขึ้นได้ก็ไม่
เออจับแค่นั้นแหละ
โอ้โหนี่ ต้องให้วีรบุรุษมาครับ
สถานการณ์มันเกิดวีรบุรุษอย่างนี้แหละ
อืม ไปครับไปปล่อยครับปลากระทิง ทิงยักษ์ครับ ไป งงงงไอสัตว์งงไป ไปแล้วครับ โอ้โหไปแล้วเหมือนได้ชีวิตใหม่ครับ ไปครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปทำอาหารกันเอาปลาช่อนมาสองตัวนะครับขโมยมาเขาไม่รู้หรอกนะครับ ปลาใครก็ไม่รู้ครับแต่กูกิน มุมเดิมครับ มันมีร่มหน่อยตรงนั้น ข้างทุ่งนา เสร็จแล้วครับนี่ครับ แกงป่าปลาช่อนนะครับ เดี๋ยวลองชิม หืม สุดยอด
กินไม่ลงเหรอ
กลมกล่อมดีเว้ย
แม่อร่อยบอกอร่อยไว้ก่อนอะ
ให้กลมกล่อมดีกว่าแซมจะได้ กลมกล่อมเลยแหละ
ไปครับเพื่อนๆกินข้าวกัน
อ่า
นี่มัน ไม่เอาหน้ากันโต้ครับเวลามัน
เราก็ต้องไปไล่แต่ละตรงที่ที่โล่งๆหมดอ่ะ
วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปจนจบนะครับฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับ